เติมความสุข เติมรอยยิ้ม เติมอาหารสมองกับรายการ Smile Radio ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนราธิวาส FM 98.25 เมกะเฮิรตซ์แนะนำติชมรายการ หรืออยากจะฟังงานเพลงเพราะๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 073-532-149
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Smile Radio เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีเนาะ ช่วงเวลา 9:10 น.ถึง 10 น.นะคะ ทางสวทนราธิวาสค่ะ FM 98.25 MHz ค่ะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 17 นะคะ กุมภาพันธ์ 2565 ค่ะ วันนี้รับหน้าที่นะคะกับดานิชค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยรายการอาจจะไม่เต็มเนาะไม่เต็มหมายถึงว่าไม่เต็ม 50 นาทีนะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นึงค่ะ ช่วงประมาณ 9:30 น.นะคะ จะมีการประชุมนะคะ สภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณายติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งก็จะมีการถ่ายทอดเสียงการประชุมสภาวันนี้ในช่วงเวลา 9:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ก็คือจะมี 2 วันก็คือวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะคะพฤหัสบดีที่ 17 แล้วก็วันศุกร์ที่ 18 นะคะ ใครที่ชอบเรื่องของการบ้านการเมืองนะคะ ติดตามกันได้นะคะ กับการถ่ายทอดเสียงในครั้งนี้นะคะ ส่วนก่อนที่จะไปติดตามการประชุมสภาวันนี้ค่ะ ดานี้ก็มีเรื่องราวดีๆฝากคุณผู้ฟังกัน เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่า สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยเริ่มมากันอีกแล้วนะคะ ยอดผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นหลักหมื่นแล้วเนาะสำหรับทั่วประเทศเนาะส่วนนราธิวาสของเราตอนนี้ก็เป็นตัวเลข2หลักนะ เมื่อวานเนี่ยประมาณ10กว่าคนนะคะ เมื่อวันก่อนนั้นน่ะประมาณ40กว่าคนนะคะ วันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเรายังจะต้องเข้มงวดเรื่องของมาตรการกันอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยเฉพาะช่วงหลังๆตอนนี้ในจังหวัดนราธิวาสเนี่ย ก็มีหลายโรงเรียนที่มีการเปิด on-site กันเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีหลายโรงเรียนเหมือนกันที่ on-site กันไปแล้ว แต่ก็เจอเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 มีน้องๆติดเชื้อก็ทำให้หยุดกันไปนะคะ หลายโรงเรียนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นทางกรมอนามัยก็เลยมีการหารือเรื่องของมาตรการยกระดับความปลอดภัยในการเปิดเรียน on-site นะคะ กรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานศึกษาค่ะ ซึ่งทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขก็มีการจัดประชุมหารือสำหรับมาตรการนะคะในการที่จะ ยกระดับความปลอดภัยเปิดเรียน on-site นะคะกรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานศึกษานะคะผ่านระบบ Zoom Meeting ค่ะโดยมีทางด้านของดร.สุพัฒน์จำปาทองนะคะปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานค่ะพร้อมด้วย รองศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนันท์ค่ะขออภัยค่ะนายแพทย์ทวีโชติพิทยสุนนท์นะคะนายกสมาคมโรคติดเชื้อในเด็กแห่งประเทศไทยค่ะรองศาสตราจารย์พลตรีหญิงฤดีวิไลสามโกเศสนะคะรองประธานราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทยค่ะแล้วก็มีทางด้านของดร.เกศทิพย์สุภวานิชนะคะรองเลขาธิการกปท.นะคะว่าที่ร้อยตรีธนูวงจินดาค่ะรองเลขาธิการกพท.นายแพทย์จราวุฒิบุญสุขค่ะรองอธิบดีกรมอนามัยแล้วก็ ภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ เพื่อที่จะมีการพิจารณาสำหรับแนวทางนะคะในการดำเนินการเรื่องนี้3ประเด็นหลักค่ะก็คือประเด็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแบบ On-Site กรณีที่มีนักเรียนติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็เสี่ยงสูงนะคะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการจัดการสอบสำหรับนักเรียนติดเชื้อโควิด -19 ที่สนามสอบค่ะแล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นเรื่องของการบริหารจัดการวัคซีนโควิด -19 สำหรับครู แล้วก็นักเรียนอายุ 5-18 ปีค่ะซึ่งเป็นประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีมีความกังวลและก็ห่วงใยนะคะโดยจะมีการสรุปการประชุมครั้งนี้นะคะแล้วก็จะมีการเตรียมการนำเสนอเข้าสู่สปก.สบค.นั่นเองนะคะซึ่งก็จะมีการเสนอกันไปวันนี้นะคะก็จะได้ติดตามกันสำหรับประเด็นมาตรการหารือยกระดับความปลอดภัยการเปิดเรียน On-Site นะคะในสถานศึกษาค่ะเดี๋ยวจะได้นำมาติดตามกันนะคะว่าข้อสรุปจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังจะต้องขอความร่วมมือนะคะพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนักเรียนนะคะที่จะต้องดำเนินการเรื่องของมาตรการทางด้านสาธารณสุขกันอย่างเข้มงวดกันก่อนนะคะนี่ก็ฝากกันในช่วงของรายการ Smile Radio ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครู่เดียวค่ะช่วงหน้า กลับมานะคะในช่วงของรายการ Smile